ฮัลโหลสวัสดีทุกๆคนพบกับซีรีส์หมาหอนโฮมสเตย์ แค่ชื่อซีรีส์ก็ทำให้ขนลุกแล้วนะครับ แต่ว่าอาจจะไม่ได้ขนลุกเพราะความกลัวนะครับ อาจจะขนลุกเพราะความสยิวกิ้วก็ได้ ตอนนี้ฟลัฟฟี่ก็กำลังนอนหลับอยู่นะครับ น้องก็ยังน้ำลายไหลไม่หยุดเลยอะถ้าเป็นชีวิตจริงไหลขนาดนี้นี่คงเปียกที่นอนไปหมดแล้วนะครับ จะสังเกตว่าน้องติดเชื้อหมาป่าขั้นสูงแล้วนะครับ คือเชื้อแบบกระจายเข้าไปทั่วร่างกายแล้วตอนนี้ก็เป็นเวลากลางคืนนะครับ ทุกคนก็กำลังนอนหลับ เจสสิก้าก็นอนหัวเราะนะครับ ส่วนแจ็คก็กำลังนอนหลับอยู่เหมือนกันนะครับ แจ็คเขาชอบนอนพื้นนะครับ เลยให้นอนในถุงนอน ถุงนอนอันนี้ไม่ได้มีอยู่ในเกมนะครับ เป็น mod ที่โอ๊ตโหลดมานั่นเอง เฮ้ยทำไมส้วมพังแบบนี้ใครไปทำอะไรส้วม ซื้อใหม่เลยนะครับ ซื้อใหม่ในที่นี้ก็คือเป็นทรัพย์สินของโฮมสเตย์นะครับ ไม่ใช่ทรัพย์สินของฟลัฟฟี่ ตอนนี้ฟลัฟฟี่ก็ตื่นขึ้นมาแล้ว ตอนนี้ก็เป็นเวลาตี 4นะครับ น้องตื่นขึ้นมาพอหิวนะครับ เราไปหาอะไรกินกันดีกว่า น้องทำอาหารไม่เป็นนะครับ น้องก็เลยกินอาหารไมโครเวฟ โอ้ยหิวจังเลย ทำไมหิวอย่างนี้นะ แล้วน้ำลายบ้านี่เมื่อไหร่จะหยุดไหลสักทีนะ ฉันรำคาญแล้ว ฟลัฟฟี่ดูเหมือนจะอารมณ์ไม่ดีนะครับ เอ้า เจสสิก้าก็หิว มางั้นเจสสิก้ามาทำอาหารไว้เลยแล้วกัน เสิร์ฟอาหารเช้า ไข่คนกับเบคอน อ๋อ ฟลัฟฟี่ ขอโทษนะจ๊ะที่ตื่นสาย ฉันเลยมาทำอาหารให้เธอกินไม่ทันเลย เธอต้องมาเวฟอาหารกินเอง โอ้ยโอ้ยโอ้ยทำอาหารทำไมมันยากอย่างนี้นะ ฟลัฟฟี่คิดในใจนะครับ อาหารไมโครเวฟเนี่ย อร่อยกว่าที่เจสสิก้าทำตั้งเยอะ น่าสงสารฟลัฟฟี่จังเลยอ่ะ ดูสิ กินไปก็น้ำลายไหลไป ที่น้ำลายไหลไม่ใช่เพราะว่าอยากกินอาหารหรืออาหารอร่อยนะครับ คือน้องติดเชื้อ เจสสิก้าก็กำลังทอดไข่คนนะครับ ตอนนี้ก็ทำขวดเกลือตกลงไปในไข่คน แล้วก็กำลังแซะไข่ออกจากกระทะอย่างรุนแรง เจสสิก้า ฉันว่าเธอเลิกทำอาหารเถอะ โทรสั่งมากินเอาแล้วกัน แต่แจ็คนี่ก็นอนกินบ้านกินเมืองจังเลย ลงไปกินข้าวได้แล้ว เริ่มหิวแล้ว เดี๋ยวจะให้ฟลัฟฟี่ฝึกทักษะการเขียนรอไว้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันว่าฟลัฟฟี่จะมีอาการอะไรแปลกๆไหมหลังจากนี้ แจ็คก็คือเข้าไปกินข้าวในห้องเจสสิก้านะครับ ทำไมแจ็คดูท่าทางเหมือนจะเศร้าๆนะครับ ไม่รู้เป็นอะไร อ๋อ สงสัยจะออกกำลังกายเหนื่อยนะครับ โอ้ยทำอาหารนี่เหนื่อยจังเลย มาดูหนังดีกว่า คลายเครียด นี่เจสสิก้า เธออย่ามัวมานั่งชิลอย่างนี้ได้ไหม ช่วยจัดการอะไรสักอย่างกับแขกของเธอหน่อยสิ นอนน้ำลายยืดอยู่ข้างล่างน่ะ แล้วจะให้ฉันทำยังไงล่ะ ก็เขาต้องรอดูอาการก่อน เขาอาจจะไม่กลายร่างก็ได้นะ เธอใจเย็นสิแจ็ค ตอนนี้ลูกพี่ลูกน้องสองคนก็กำลังตีกันอยู่เลยนะครับ ในขณะที่ฟลัฟฟี่ก็ นั่งเขียนนิยายน้ำลายยืด เจสสิก้านี่ไม่ไหวเลย แขกตัวเองมีปัญหาขนาดนี้แท้ๆ มัวแต่ดูหนังอยู่ได้ ฉันลงไปดูเองก็ได้ นี่นาย เป็นยังไงบ้าง น้ำลายไหลไม่หยุดอย่างเงี้ย ยังจะมาเขียนนิยายอีกเหรอ อะไรของนายน่ะ เข้ามาในห้องคนอื่นก็ไม่ยอมเคาะประตู หรือยังมาตะคอกใส่คนอื่นอีก น่ารำคาญชะมัดเลย นี่นายว่าฉันน่ารำคาญเหรอ ฉันอุตส่าห์เข้ามาดูอาการ รู้งี้ปล่อยให้ติดเชื้อตายคาห้องไปเลยก็ดี น่าโมโหชะมัด คนอุตส่าห์มาดูอาการ ยังมาทำอวดดี ในแจ็คอะไรนั่นเนี่ย ฉันไม่ถูกชะตาด้วยเลยจริงๆ เจอกันกี่ทีก็เอาแต่ตะคอกใส่ตะคอกใส่ พูดจาดีๆไม่เป็นหรือไงนะ ไม่เข้าใจเลยจริงๆ ทำไมถึงต้องโมโหเราตลอดเวลา ฟลัฟฟี่น้ำลายหยดใส่หนังสือหมดแล้ว หนังสือเขาจะเปียกไหมเนี่ย ตอนนี้แจ็คก็โมโหฟลัฟฟี่นะครับ เลยมาออกกำลังกาย ยกน้ำหนักใหญ่เลยดูสิ ที่ยกน้ำหนักนี้ก็โหลดมาเหมือนกันนะครับ ในเกมไม่มี ว่าแต่ในโฮสเทลนี่ก็น่าเบื่อเหมือนกันนะครับ ฟลัฟฟี่เองก็อยากจะออกไปข้างนอก แต่ว่าเจสสิก้ากับแจ็คก็ไม่ให้ออกไปข้างนอกนะครับ ต้องรอดูอาการก่อน ต้องดูอาการไปถึงเมื่อไหร่เราไม่สน เราจะออกไปสูดอากาศข้างนอก อยู่ข้างในมันน่าเบื่อชะมัด ตอนนี้ฟลัฟฟี่ก็ไม่สนใจอะไรแล้วนะครับ แล้วแจ็คก็มาเห็นพอดี นี่นายออกมาทำอะไรข้างนอกเนี่ย นายควรจะเข้าไปอยู่ข้างในนะ รอดูอาการ ก็ข้างในมันน่าเบื่อนี่นะ ฉันอึดอัดจะตายอยู่แล้ว ฉันอยากสูดอากาศข้างนอก นายนี่มันยังไม่รู้ตัวอีกเหรอ นายมีโอกาสกลายร่างนะฟลัฟฟี่
Sugarblue.
จนในที่สุดแจ็คก็ยอมแพ้นะครับ ให้ฟลัฟฟี่ออกมาสูดอากาศได้ แต่ว่าตัวแจ็คเองก็มานั่งเฝ้าฟลัฟฟี่อย่างนี้
Warb.
คือเจสสิก้าก็ไปฝึกทำเครื่องดื่มนะครับ ไม่สนใจอะไรทั้งนั้น นายกลับเข้าไปข้างในสักทีเถอะ กลับก็กลับ ทำไมถึงต้องคอยว่าเราตลอดเลยนะ นี่เรามาเที่ยวหรือว่าอยู่สถานกักกันกันแน่เนี่ย ทำนู่นก็ไม่ได้ ทำนี่ก็ไม่ได้ น่าเบื่อ ดูทีวีดีกว่า ทีวีก็น่าเบื่อ มีแต่อะไรน่าเบื่อ น่าเบื่อเต็มไปหมดเลย โอ้ ฟลัฟฟี่ ใจเย็นๆนะ ใจเย็นๆ ลืมไปหรือเปล่าว่าเธอมาที่นี่เพื่อหาแรงบันดาลใจในการเขียนนิยายไง ขออย่าให้ฟลัฟฟี่กลายร่างเลย แจ็คนายขึ้นไปเฝ้าอาการฟลัฟฟี่ไว้
Vinba Pomeray Bucci.
สิ ทำไมฉันต้องไปเฝ้าด้วยล่ะทำไมเธอไม่ไปเฝ้าเองเขาเป็นแขกของเธอนะ
Frida. Plump Tibo.
เจสสิก้านี่น่ารำคาญจริงๆใช้ให้เราไปเฝ้าหมอนั่นอยู่ได้ นี่เนี่ย เราเฝ้าไปต่อยไปก็ได้ คือตอนนี้แจ็คก็ถูกเจสสิก้าใช้ให้มาเฝ้าฟลัฟฟี่นะครับคอยดูอาการฟลัฟฟี่อย่างใกล้ชิดแจ็คก็คือโมโหมากนะครับก็เลยมาต่อยมวยตอนนี้ฟลัฟฟี่ก็ดูเหมือนว่าอาการจะแย่ขึ้นเรื่อยๆนะครับน้องเริ่มดูเพลีย ในนั่นจะเป็นอะไรไหมนะ ไม่ใช่ว่าทนเชื้อไม่ได้ช็อกตายขึ้นมา แหมแจ็คที่แท้ก็แอบเป็นห่วงฟลัฟฟี่เหมือนกันใช่ไหมล่ะ ตอนนี้ทั้งสองคนก็เล่นหมากรุกด้วยกันนะครับเราก็หวังว่าทั้งสองคนจะเข้ากันได้นะครับเพราะว่าทั้งสองคนก็ตึงใส่กันมาตลอดเลย คือเจสสิก้านางก็ไม่สนใจอะไรเลย วิ่งจ็อกกิ้งอย่างสบายอารมณ์ตอนนี้ฟลัฟฟี่เองก็เริ่มมีอาการแปลกๆขึ้นเรื่อยๆนะครับ ฉันจะนั่งเฝ้านายอยู่ตรงนี้แหละ
Me Nufel, Sahipsa,
เผื่อมีอาการแปลกๆอะไรเกิดขึ้นมา
ugh, Moobsa Yamu,
มันต้องเฝ้าขนาดนั้นเลยเหรอ
Sorbin Gers,
ฉันอยู่คนเดียวได้น่ะนายไปทำอะไรก็ไปทำเถอะ
Sifu,
ฟลัฟฟี่ก็แอบดื้อนิดๆนะครับไม่ยอมให้แจ็คมา
Molishi, Blah, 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 blah.
เฝ้า แต่ว่าแจ็ค ก็ยืนยันที่จะนั่งเฝ้าอยู่ตรงนี้นะครับ ตอนนี้ฟลัฟฟี่เองก็เริ่มมีอาการแปลกๆเกิดขึ้นแล้วนะครับแปลกกว่าเดิมอีกตอนนี้น้องเรืองแสงสังเกตเห็นไหม ทำไมมันร้อนๆที่แขนล่ะเหมือนมีอะไรบางอย่างวิ่งอยู่ในตัวเราโอ๊ยทำไมมันหิวอย่างนี้นะ ปกติเราไม่เคยหิวอะไรขนาดนี้มาก่อนเลย ข้าวก็เพิ่งจะกินไป นายเป็นอะไรเหรอฟลัฟฟี่หิวเหรอ ไม่ต้องมายุ่งกับฉัน ดูสิหลอดความหิวน้องก็ลดลงอย่างรวดเร็วเลยนะครับเนี่ยกินเท่าไหร่ก็แบบไม่เต็มสักทีอ่ะดูสิเห็นไหมเดี๋ยวเร่งให้ดู เนี่ยกินเข้าไปคำหนึ่งก็ลดลดลดแล้วก็กินเข้าไป แล้วก็ลดอีก กินเท่าไหร่ก็ไม่อิ่มสักที เป็นอะไรไปนะ หิวหนักขนาดเนี้ยเริ่มสังหรณ์ใจไม่ดีเลยแฮะ ดูในนั่นกินเราก็หิวบ้างขอกินบ้างแล้วกัน ทำไมกินน่าเกลียดจังเลย แจ็ค
Bumbraza?
ทำไมนายกินเหมือนหมาเลยล่ะกินน่าเกลียดมากเลยมุมมามาก
Yes. Evil Bepso. Watsu
ๆดูสิหกเลอะเทอะไปหมดแล้ว
Sloom.
ฉันจะกินเหมือนหมาก็ไม่แปลกหรอก
Sarzuya Yerblit.
ก็ฉันเป็นหมาจริงๆนี่
Bichi?
นายหมายความว่ายังไงนายเป็นหมา คือด้วยความซื่อของฟลัฟฟี่นะครับคือฟลัฟฟี่ก็ไม่ได้สงสัยนะครับว่าแจ็คเป็นมนุษย์หมาป่าหรือเปล่า แต่ว่าตอนนี้คือฟลัฟฟี่กินเท่าไหร่ก็ไม่อิ่มนะครับนี่จานที่3หรือ4แล้วนะ โอ้ยทำไมร่างกายมันร้อนอย่างนี้นะ ร้อนไปหมดเลย ตอนนี้ลำแสงสีแดงก็ดูเหมือนจะแผ่ขยายใหญ่มากขึ้นนะครับ ใหญ่ขึ้นจริงๆหรืออดคิดไปเอง เอาเป็นว่าเรามโนแล้วกันนะครับทำไมแสงมันดูแผ่ขยายใหญ่มากขึ้นนะ ฟลัฟฟี่สงบสติอารมณ์แล้วมาทำความสะอาดก่อน คือของกินจะหมดตู้เย็นแล้วนะครับตอนนี้ สงสัยจะเป็นผลข้างเคียงของเชื้อหมาป่าแน่ๆเลยอ่ะ ฟลัฟฟี่หิวตลอด ฉันง่วงแล้ว คืนนี้ฉันจะนอนที่นี่แล้วกัน เฮ้ย นาย ใครอนุญาตเนี่ย ก็ที่นี่มันนอนตรงไหนก็ได้อยู่แล้วไม่ใช่เหรอ ฉันจะนอนตรงนี้แหละ ฉันจะได้นอนเฝ้านายด้วย อะไรมันจะขนาดนั้น นี่เราดูเป็นภาระดูเป็นตัวถ่วงขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย น่าเบื่อจังเลย เขียนนิยายต่อดีกว่า อาการแปลกๆของฉันมันเริ่มจะหนักขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ กินเท่าไหร่ก็ไม่รู้จักอิ่ม แล้วแขนของฉันก็มีแสงอะไรส่องออกมาก็ไม่รู้เป็นสีแดง มันเกิดอะไรขึ้นกันนะ ในขณะที่ฉันกำลังพิมพ์อยู่ ฉันก็หิวอีกแล้ว แจ็ค เจสสิก้าบอกให้แจ็คมาเฝ้าฟลัฟฟี่ แต่ว่าแจ็คก็หลับสนิทไปเลยนะครับ เฮ้ยทุกคน ฟลัฟฟี่กลายร่าง โอ๊ย ทำไมปวดหัวจังเลยล่ะ เกิดอะไรขึ้น โอ๊ย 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 เฮ้ยทุกคน ฟลัฟฟี่หอนแล้วทุกคน คือในขณะที่ทุกคนนอนหลับนะครับ แจ็คก็นอนหลับ เจสสิก้าก็นอนหลับ ฟลัฟฟี่ก็กลายร่างแล้ว ดูสิ เป็นหมาป่าลายจุด เฮ้ย ฟลัฟฟี่คลั่งใหญ่เลย ดูสิ ทำลายเตียงด้วย เฮ้ย เฮ้ย ฟลัฟฟี่ออกไปข้างนอกแล้ว ทำไงดี ฮะ เสียงอะไรน่ะ เสียงหมาป่าเหรอ นี่ไม่ใช่คืนพระจันทร์เต็มดวง ทำไมมีหมาป่าล่ะ เฮ้ย ตายแล้ว เฮ้ย นายเป็นหมาป่าที่ไหนเนี่ย หรือว่าฟลัฟฟี่ นายเป็นใครกันเนี่ย ฟลัฟฟี่เหรอ ใจเย็นๆสิ ตอนนี้หมาป่าฟลัฟฟี่ก็ดูจะอารมณ์เสียอย่างรุนแรงมากเลย ดูสิ อาละวาดนะครับ แล้วก็ไปไหนแล้วเนี่ย เฮ้ย ทุกคนฟลัฟฟี่หายไป ตอนนี้ฟลัฟฟี่หายไปไหนก็ไม่รู้นะครับ ขึ้นว่า somewhere ต้องเป็นที่นั่นแน่ๆ เดี๋ยวฉันจะไปตามหาฟลัฟฟี่ ตอนนี้แจ็คก็กำลังวิ่งออกไปแล้วนะครับ กำลังไปตามหาฟลัฟฟี่ ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าที่ไหน ในขณะที่เกิดเรื่องใหญ่เรื่องโต เจสสิก้าก็เพิ่งตื่นนะครับ ฉันไม่อยู่ที่ไหนเนี่ย แล้วเสื้อผ้าฉันไปไหน เจอตัวสักทีว่าแล้วต้องมาอยู่ที่นี่ ในล่อนจ้อนใส่เสื้อผ้าซะ
Kangaroo.
ไม่อายหรือไง
Uh-huh.
ฉันมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงเนี่ย
Yips.
ก็นายเป็นหมาป่าไงล่ะนายกลายร่าง ทำไมฉันไม่รู้ตัวเลยล่ะ ไม่ว่ายังไงก็แล้วแต่ใส่เสื้อผ้าก่อน นายรู้ได้ไงว่าฉันอยู่ที่นี่นะแจ็ค
Tiba Sue.
มนุษย์หมาป่าทุกคนน่ะเวลาควบคุมตัวเองไม่ได้จะชอบขึ้นมาบน
Nurchel.
ที่สูง
Umbak Lerna Waj.
แล้วยอดเขาเนี่ยก็สูงที่สุดในเมืองนี้แล้วนะ ที่นายรู้เรื่องนี้เพราะว่านายเองก็เป็นมนุษย์หมาป่าเหมือนกันเหรอแจ็ค นายเป็นมนุษย์หมาป่าเหรอแจ็ค โอ้ my god ฉันกลัว นายจะกลัวทำไม
Brought the play.
นายเองก็เป็นมนุษย์หมาป่าแล้วเหมือนกัน คือฟลัฟฟี่เตลิดออกมาจนเช้าเลยนะครับดูสิ
Yada Mel.
เราจะเห็นว่าพระอาทิตย์เริ่มขึ้นแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะให้ทั้งสองคนกลับไปที่โฮมสเตย์ก่อนแล้วค่อยมาคิดกันดีกว่านะครับว่าจะทำยังไงต่อไปดี ว่าแล้วเชียวว่าในนี่ต้องกลายร่างเห็นท่าไม่ดีตั้งแต่กินอาหารหมดตู้เย็นแล้ว เป็นเรื่องใหญ่จนได้ จากคนที่ไม่เชื่อว่ามนุษย์หมาป่ามีจริงนะครับจนในที่สุดก็กลายร่างเป็นมนุษย์หมาป่าซะเองโอ้ยเรื่องราวมันจะเป็นยังไงต่อไปเนี่ย อ้าวทั้งสองคนหายไปไหนมาทำไมตอนเช้าไม่เห็นเลย ก็แขกตัวดีของเธอไงเจสสิก้ากลายร่างเป็นมนุษย์หมาป่า
Mimba Zabricia.
อะไรนะฟลัฟฟี่กลายร่างเหรอ ก็เมื่อคืนตอนที่เธอนอนหลับสนิทน่ะฟลัฟฟี่กลายร่างนะสิแถมยังไปตื่นบนยอดเขาด้วยนะแก้ผ้าอีกต่างหากไว้ตายแล้วอุจาด
Banfa. Grump Tibo.
ตา
Sabula, huh?
ใช่อุ จาดตามากเลยสองคนนี่นินทาเราอยู่ได้หอนซะเลยนี่
And Frobby Sibu.
นายจะหอนทำไมล่ะฉันเลยต้องหอนด้วยเลย นี่แน่ข่วนเลยข่วนเลยเฮ้ยทำไมฟลัฟฟี่ทำลายข้าวของอย่างนั้นล่ะ แจ็คเธอควรฝึกฟลัฟฟี่ให้ดีกว่านี้นะอย่าปล่อยให้สัญชาตญาณโผล่ออกมาแบบนี้คนอื่นเขากลัว ถ้าฟลัฟฟี่ควบคุมสัญชาตญาณไม่ได้นะ เราก็จะปล่อยเขากลับบ้านไปไม่ได้หรอกเดี๋ยวเขาไปทำร้ายคน ทำไมฉันต้องฝึกด้วยล่ะทำไมต้องเป็นภาระของฉันตลอดเลยตั้งแต่เมื่อคืนแล้วทำไมฉันจะต้องไปนอนเฝ้าในนั่นด้วยเขาเป็นแขกของเธอนะเจสสิก้าเขาเป็นแขกของฉันก็จริงแต่ฉันไม่ใช่มนุษย์หมาป่าเหมือนเธออย่าเพราะฉะนั้นนายต้องฝึกเขา เจสสิก้านี่น่าโมโหจริงๆนี่แน่ ฉันข่วนมั่งฉันข่วนมั่งข่วนข่วนข่วน ข่วนให้หมดเลย เฮ้ยแจ็คนี่อารมณ์ร้อนจริงๆเลยอะฟลัฟฟี่ไหนๆเธอก็กลายร่างแล้วทำไมเธอไม่ให้แจ็คพาไปเดินชมเมืองล่ะ
Fruit. Bethate Shamagra. Grinoy.
เมืองนี้มนุษย์หมาป่าเยอะมากเลยนะ ในเมืองมีอะไรน่าสนใจหรือเปล่าครับผมจะได้เอามาเป็นแรงบันดาลใจในการเขียนนิยาย
Flish?
มีเยอะแยะไปหมดเลยมีห้องสมุดด้วยนะแจ็คพาฟลัฟฟี่ไปในเมืองสิ นายนี่มันวุ่นวายชะมัดเลย
Bibba.
ไปก็ไป เดี๋ยวแจ็คก็จะพาฟลัฟฟี่ไปบาร์ที่อยู่ใกล้ๆบ้านนะครับ บาร์นี้นะครับกิมทรูบาร์แอนด์บังเกอร์ ที่นี่คือบาร์ประจำหมู่บ้านน่ะ
Sawada baby.
ลองเข้าไปดูสิ นายพาฉันมาซากรถเก่าๆเนี่ยนะ
Alachaba? Yipsy Yalao. Nibana.
ตอนนี้ทั้งสองคนก็กำลังนั่งกินเครื่องดื่มที่บาร์อยู่นะครับ ด้วยความที่ทั้งสองคนก็ค่อนข้างตึงใส่กันนะครับ ก็เลยนั่งห่างกัน ที่นี่น่ะ ไม่ได้มีแค่บาร์นะ มีฐานลับหมาป่าด้วย ลงไปดูไหมล่ะ
Frabi Sebrum.
ฐานลับหมาป่าเหรอ
Parisi.
มันน่าตื่นเต้นไหมอ่ะ
Quiva. Janarfanai.
มันมีหมาป่าเต็มไปหมดเลยหรือเปล่า
Flib. Croaky Hartu.
แล้วมันเป็นยังไงล่ะ มันเป็นถ้ำใต้ดินเหรอ
Niba.
หรือว่ามันเป็นอะไร
Zarfwe.
มีค้างคาวไหม
Che, Joe. Hima Vimpa,
ตอนนี้ฟลัฟฟี่ก็จินตนาการไปไกลเลยนะครับ
huh?
ตามมาสิ
Yibs.
เฮ้ย น่าตื่นเต้นจังเลย ฐานลับหมาป่า เป็นยังไงกันนะ นี่ไงฐานลับหมาป่า จะมีแค่มนุษย์หมาป่าเท่านั้นนะ ที่จะถูกอนุญาตให้ใช้ประตูนี้ นี่นายฟังอยู่หรือเปล่าเนี่ยฟลัฟฟี่ อ๋อฟังอยู่ฟังอยู่ แต่ว่าฉันปวดชิงช่องน่ะ ฉันขอชิงช่องก่อน นี่นาย
Foibi Brihe Belba.
นายต้องหัดควบคุมสัญชาตญาณ
Griftabull. Free Bono.
อะไรกัน มันแปลกตรงไหน ก็ฉันปวดฉี่
Cribix.
ฉันก็ฉี่
Aquinario. Nosa.
นายนี่มันไม่ไหวจริงๆเลยนะ
Yem Doniba Bretno.
แล้วอย่างเงี้ยเหรอ จะกลับบ้าน
The bar.
ทำไมล่ะ ฉันไม่อยู่ที่นี่ไปตลอดหรอกนะแจ็ค
Daesh Branka. Quex Parfit.
ยังไงฉันก็ต้องกลับไปเป็นนักเขียนที่มีชื่อเสียงให้ได้
Bo.
นายต้องฝึกให้มากกว่านี้นะฟลัฟฟี่ ไม่อย่างนั้นนายจะควบคุมตัวเองไม่ได้
Gorbanehi. Glenk.
แล้วนายจะไปทำร้ายคนนะ
Say Oivoy.
แจ็คนี่น่ารำคาญจริงๆเลย ก็เราปวดชิงช่องแล้วก็ชิงช่อง ไม่เห็นจะแปลกตรงไหนเลย นายนี่มันพูดไม่รู้เรื่องจริงๆเลย
Foibi Brihe Belba. Riftabull. Ah!
กลับบ้านเดี๋ยวนี้ ดูเหมือนว่าแจ็คจะหัวเสียกับฟลัฟฟี่มากเลยนะครับ ที่ฟลัฟฟี่ไปฉี่ในที่สาธารณะ ดูสิหน้าหงิกหน้างอเลย ไม่ไหวเลย เจ้าหมาน้อยคนนี้
Sorn.
ฉันขอโทษที่พูดแรงเกินไปแล้วกัน แต่ว่านายต้องฝึกนะ ต้องฝึกมากกว่านี้
No.
ฉันจะฝึกให้นายควบคุมสัญชาตญาณนะฟลัฟฟี่
Moochie Peachy,
นายตามฉันเข้ามาในห้องฉัน
go on. Uh-huh. Jorby Boomba.
ห้องนายเหรอ มีอะไรน่าสนใจกัน
Wanu.
สกปรกหรือเปล่า ฉันไม่อยากเข้าไปหรอก ตามเข้ามาก็แล้วกัน ตอนนี้นายเป็นมนุษย์หมาป่าแล้ว นายเข้าห้องฉันได้ นี่ห้องนอนเหรอเนี่ย นึกว่าฟิตเนส มีแต่เครื่องออกกำลังกายเต็มไปหมดเลย นายควรฝึกร่างกายนะฟลัฟฟี่
Sminchida. Kalu Kuzoy Bovin.
ร่างกายนายจะได้ รับกับร่างหมาป่าได้ ไม่อย่างนั้นนายจะแย่นะ
Benefi.
นายจะป่วย
Sikafoos. Ashi.
ทำไมฉันจะต้องมาเจอเรื่องซวยๆอะไรแบบนี้ด้วยเนี่ย ฉันแค่จะมาหาแรงบันดาลใจเขียนนิยาย ในเมื่อนายกลายร่างไปแล้ว นายก็ต้องปรับตัวนะ นายต้องอยู่ที่นี่จนกว่านายจะฝึกสำเร็จ
Skatibs.
ฉันอยากกลับบ้านแล้วนะ
Bena Schwarbo.
ฉันไม่ชอบที่นี่เลย ฉันเบื่อ เบื่อมาก เฮ้อในนี่จะไหวไหมเนี่ย ไปฟลัฟฟี่ ฉันว่านายไปออกกำลังกายก่อน เนี่ย นายเล่นอะไรสักอย่างในห้องฉันสิ ต่อยมวยก็ได้ ได้ งั้นฉันจะลองต่อยดู มีแรงไหมเนี่ยฟลัฟฟี่ เฮ้ย แค่เห็นก็เหนื่อยแทนแจ็คแล้วว่า แล้วต่อไปฟลัฟฟี่จะเป็นยังไงบ้างนะจะควบคุมสัญชาตญาณตัวเองได้หรือเปล่าแล้วฟลัฟฟี่จะได้กลับบ้านไหมหรือว่าจะต้องอยู่ที่หมาหอนโฮมสเตย์นี่ตลอดไป ทุกคนมาเอาใจช่วยฟลัฟฟี่กันด้วยนะครับเดี๋ยวก่อนปิดคลิปนะครับเดี๋ยวโอ๊ตจะให้ดู perk ของหมาป่าที่โอ๊ตได้อัพให้น้องฟลัฟฟี่ไปนะครับ ตอนแรกน้องฟลัฟฟี่เขาก็ได้แต้มมานิดๆหน่อยๆนะครับโอ๊ตก็เลยอัพเป็นอันนี้งีบหลับแบบหมาป่านะครับก็คือจะนอนตรงพื้นหรือว่านอนตรงไหนก็ได้นะครับแล้วก็อันเมื่อกี้ที่โอ๊ตเล่นไปนะครับก็คือทำเครื่องหมายอาณาเขตหรือพูดง่ายๆก็คือฉี่ตรงไหนก็ได้นั่นเองนะครับอันต่อไปที่โอ๊ตอัพให้ฟลัฟฟี่นะครับก็คือจอมตะกุยก็คือ perk อันเนี้ยสามารถแบบตะกุยพื้นหาของได้นะครับดูน่าจะเป็นประโยชน์ดีโอ๊ตก็เลยอัพให้น้อง เป็นยังไงกันบ้างครับซีรีส์หมาหอนโฮมสเตย์ EP ที่ 2 เพื่อนๆชอบกันไหม ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้โอ๊ตด้วยนะครับหรือถ้าเพื่อนๆไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆของโอ๊ตก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะโอเคครับสำหรับ EP นี้โอ๊ตก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ EP หน้านะครับบ๊ายบาย